ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดอนิเมะนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำอนิเมะใหม่นะครับผมก็มาได้ไม่นานนะครับผมมีอยู่ 3 ตอนนะผมนั่นก็คือ 86 86 นะครับผม เป็นอนิเมะแนวต่อสู้ไซไฟแล้วก็ทหารนะครับผม ก็เรื่องนี้น่าสนใจมากเลย แล้วก็มีในเรื่องที่โคตรสนุกนะครับผม อยากแบบ เรื่องราวมันโคตรมาคูเลยนะครับผมอยากให้ไปหารับชมนะครับผมเดี๋ยวมาฟังเรื่องย่อกันดีกว่านะครับ
転んですりむいたとこ血がにじんでしみるけれど。
เรื่องย่อก็จะมีประมาณว่าสาธารณรัฐซีนแมกโนเลียถูกจักรวรรดิซึ่งเป็นดินแดนข้างเคียงนะผมส่งจักรกลบไร้พลขับนะผม ชื่อว่าลีเจียนนะผมเข้ามาทุกวันนะผมเข้ามาลุกลานนะผม ทำให้มีการตอบโต้ด้วยอาวุธแบบเดียวกันนะผมโดยที่ไม่มีใครสูญเสียเลยนะผม แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสาธารณรัฐที่มีประมาณ 85 เขตเนี่ยยังมีเขตที่ 86 อยู่นะผมที่เป็นเขตที่ไร้ตัวตนนะผมให้พวกหนุ่มสาวเนี่ย อันที่ถูกตีตาว่าเป็นพวก 86 นะผม ได้เข้าต่อสู้ในฐานะจักรกลมีพลขับนะผม เสี่ยงชีวิตต่อสู้กับพวกจักรวรรดินะครับผม เรื่องย่อก็จะมีประมาณนี้นะครับผมจากที่ผมไปดูมาตอนที่หนึ่งเนี่ยผมว่ามัน เป็นอนิเมะที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับผม คือต่อสู้แล้วก็ตายนะผมมีความดราม่านะครับผม ระหว่างสองฝ่ายนะผมไอ้พวก หัวสีฟ้าน่ะ นะมันแบ่งแยกกันนะผม ทุกคนในเมืองเนี่ยเป็นหัวสีฟ้านะผมแล้วก็เขตในเขตที่ 86 เนี่ยเป็นหัวสีทั้งนั้นเลย นะผม ก็ดราม่ามากๆเลยนะผมก็ยังอยากให้ไปหาดูนะผมเพราะว่าเรื่องนี้มันโคตรสนุกเลยนะครับผม ก็การแนะนำอนิเมะก็มีประมาณนี้แล้วครับผมก็สำหรับที่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม